จังเลย ตอนนี้ถึงน่ารัก จะให้กูต้องกระโจนเข้าไปนะ ที่ฉันเดาล่ะ จะแปลงร่างแล้วนะ ตืดตืดตืด ผีเสื้อตามข้ามา
นั่นไง
ขนาดใกล้กูแล้วเนี่ย
มึงอย่า เลยนะ
งงเลยเสียงใครวะ
เสียงบอกไม่ เล่นเบาๆหน่อยค่ะ ใครพูด ใครพูด
บินครับบินบินบินครับกำลังบินฮะกำลังบินฮะ
นู่นไปนู่นเลย
ไปไหนวะ ไปเร็วไอผีเสื้อผีเสื้อบินดิบิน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 เออบินบินบินเฮ้ยจะบินได้หรือเปล่าเอ้ยอ้วนจะตายแล้วบินได้
เรื่องคนบ้านหลังนี้พูด
นุ๋สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ตามหาผีเสื้อสิคะ
ผีเสื้อจ๋ามาหาข้ามา
ถ่ายรูปแบบเนี้ย
จะถ่ายทำไมวะ ไม่มีดอกไม้จะยังถ่าย เฮ้ยแล้วเกิดตอนเอ็กก็แบบอุ้ยมันมีดอกไม้แล้วไม่มีดอกไม้เยอะเลย
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้ มึงมายืนอยู่ตรงนี้
ผีเสื้อสมุทรมาแล้วจ้า
หนึ่ง
ขออีกรูปหนึ่ง
หนึ่งสอง กูไม่รู้นะเพราะว่ากูจะมอง
ขอดูอีกรูปขอเอาอีกรูปหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้ต้องดึงลงมา หนึ่งสอง โอเค
อีกรูปหนึ่ง
สุดยอด จะเอาอีกลูกทำไมเนี่ยโอ้ไปเลย จะไปนี่ฮะสู
ทั้งหมดที่จ่ายมามันไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เออ
เดี๋ยวออกไปถ่าย
เราสวยหรือเปล่านะอยู่กับต้นนี้ สวยเนาะ
อีไปอย่ามา
เอกท่าไหนหยุดใจ
สวยไหม
เดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อย
ไม่ได้ เอาอีกเอาอีก อย่ามาโฟกัสที่หน้ากูดิ
อุ้ย กูว่ามัน